ก็สวัสดีครับ มื้อนี้ผมอยู่ วัดป่ารัตนมงคลตรงนี้ครับ บ้านคำพอก ตำบลโนนยาง หนองสูง มุกดาหารครับ มื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งไอ้ ตรงวิวถนนช่องเขาขาดนี่ครับ อยู่ ด้านหลังวัดตรงนี้แหละครับเดี๋ยวผมพาไป ตรงนี้จะเป็น ภายในวัดนะครับ หม้องเราสิพาไปเบิ่งวิวถนนก็อยู่ด้าน หลังครับเราก็ย่าง เข้าไปด้านข้างนี่แหละครับ ผมพาย่างไปเบิ่ง ก็สิแบบนี้แหละครับ ย่างเข้ามาเรื่อยๆก็ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็ เราก็ย่างลัดเลาะมานี่แหละครับ ตรง หม้องเราสิไปเบิ่งก็อยู่ด้านหลัง หลังไอ้ หินตรงนี้แหละครับ ตรง ทางลงตรงนี้เพิ่นน่าจะเฮ็ดใหม่ล่ะครับ เพราะว่า ตั้งแต่ผมมาตั้งแต่โดนรอบล่าสุดตรงนี้ยังบ่ทันมีอยู่ ทางข้างก่อนทางลงไปมันจะมีไอ้ รูปแกะสลักไอ้หลวงปู่มั่นนะครับ ทางด้านข้าง เป็นบันได เหล็กล่ะครับ ลงไปเดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่งข้างล่าง บันไดเหล็กอย่างดีเลย บันไดทางลงก็เป็น นี่แหละครับก็ บ่ถือว่าชันปานใดครับ ขึ้นลงได้สะดวก พอลงมาด้านล่าง ก็จะมีเพิ่นเฮ็ดไอ้ หม้องไอ้กันเราตกลงไปอยู่เด้อครับ เวลาเราลงมาเบิ่งข้างล่างก็ ปลอดภัยครับบ่ถือว่า บ่น่าหวาดเสียวครับ เพราะว่าผมมา ล่าสุดแต่หลายปีที่แล้วล่ะมันตรงนี้มันบ่ทันมีครับ พอ เวลาเราลงมาก็ ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยหนึ่งล่ะครับ แต่ ล่าสุดนี่มีตัวนี้แล้วก็ สามารถลงมาเบิ่งได้แล้วครับ วิวก็สวยเดะครับ เป็น ภูเขาเป็น พอแนมไปไกลก็เป็นภูเขา ทางด้านล่างก็เป็นถนน รถก็มีตลอดเดะครับ รถไปมาตลอด สวยครับ สำหรับผู้ที่อยากมาเบิ่งก็ มาได้ล่ะครับ มาได้ วัดป่ารัตนมงคล ไอ้ตรงเหล็ก กันไอ้ตกตรงนี้เพิ่นเฮ็ดมาสุดประมาณนี้เลยครับ แต่ผมว่า ต่อไปเพิ่นก็น่าจะเฮ็ดจนสุดอยู่ดอกเบิ่งแล้ว ซึ่งพอเราย่าง มาหน่อยหนึ่งตรงนี้ก็จะบ่มีไอ้ ที่กั้นแล้วที่กั้นไอ้ ตรงนั้นแล้วครับ เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยหนึ่งล่ะครับ ก็ถือว่า สูงพอสมควรล่ะครับ สวยเลยครับ รถก็ไปมาตลอดเลยครับด้านบนนี้ ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับคลิปนี้ก็พามาเบิ่ง บรรยากาศคราวหนึ่งกันแล้วกันครับสำหรับผู้ที่ อยากไปอยากมาเบิ่งก็ เรียนเชิญครับเชิญเลยครับ